สวัสดีครับ มาพบกับจ๊อยนะครับ มาวันนี้มาส่องพระสมเด็จเกศไชโยพิมพ์หกชั้นอกตันกันนะครับ สวยๆ เก่าๆ เดิมๆ ส่องไปส่องมากล้องหายไปตัวนึงนะครับ ชมกันนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์วัดเกศไชโยหกชั้นอกตันนะครับ สวยๆ อีกหนึ่งองค์นะครับ กดแชร์กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กัน เดี๋ยวผมเอาอีกองค์หนึ่งมาก่อน สององค์ที่นะครับ วัดเกศไชโยหกชั้นอกตันนะครับ นี่สวยสมบูรณ์กับบินหน่อยหนึ่ง นี่นะครับ วัดเกศไชโยหกชั้นอกตันต้องเป็นสภาพแบบนี้นะครับ แต่ก็มีสามแม่พิมพ์ มาชมกันนะครับ เดี๋ยวมาชมกันย้อนหลังได้ครับ องค์ล่างบินหน่อย องค์บนสมบูรณ์นะครับ ที่ต่างกัน อันนี้เป็นหกชั้นอกตันนะครับ ทำไมถึงดูเป็นหกชั้นนะครับ ก็นับไปเลยครับ ฐานหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ หกชั้นนะครับ อันนี้ก็หกชั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ หกชั้นอกตันนะครับ นี่นะอกนะครับ อกตัน ก็เป็นรากฟันเช่นกันนะครับ วงแขนก็จะโค้ง มีหักศอกนิดนึงมานี่ ลำแขนด้านขวาจะลำใหญ่นะครับ จะลำใหญ่ ด้านซ้ายองค์พระตรงนี้ก็จะล่ำเหมือนกัน แล้วก็เรียวเล็กขึ้นไป อันนี้เป็นหกชั้นอกตันนะครับ มาดูเนื้อหาวัดเกศไชโยหกชั้นอกตันต้องนุ่มนุ่มสวยอย่างนี้นะครับ มีลำคอที่ยาวๆ ธรรมชาตินะครับ อันนี้พระนุ่มธรรมชาติเลยนะครับ มีไข่ มีคราบแป้งแข็งไปแล้วนะครับ ขาวๆเนี่ยครับ วงแขน เนื้อหานะครับ อันนี้ จะโค้ง ดูสอง องค์เนี่ย ดูขอบกระจกด้าน ด้านขวาเนี่ย จะโค้งลักษณะโค้งคล้ายกัน นี่นะครับ โค้งของขอบกระจกเนี่ยจะคล้ายกัน อันเนี้ยเนื้อคู่นี้หายากนะครับ แล้วก็เป็นพระที่สวยนะครับ ตอนนี้เป็นซุ้มเนี่ยครับ มาแล้วสัญญาณ แล้วมาดู หลายๆจุดนะครับ ดูใบหน้าดูลำคอ แต่องค์เนี้ยสภาพ สึกเยอะนะครับ ถ้าเป็นพระใส่บรรจุกุไว้ก็จะมีคราบไข่ขาวพวกอะไรพวกเนี้ย แต่นี่การวางที่ต่างกันนะครับ เกศวัชโยนะครับ ดูนะครับ จะโยกไปทางด้านขวาองค์พระนะครับ หกชั้นอกตันนะครับ อย่างหูใบสีเนี่ย บางองค์ก็ติดเยอะ บางองค์ก็ติดไม่เยอะนะครับ ฐาน อันนี้สมบูรณ์ อันนี้จะบีบีเป็นแบนหน่อย ก็สมบูรณ์เช่นกัน แต่องค์เนี้ย บิ่นมุมบนนะครับ อันนี้ผมเคยลงไปให้ชมไปบ้างแล้ว ร่วงที่สูงใส่ปูน บิ่นแค่เนี้ย ก็ถือว่าโชคดีนะครับ มาดูด้านหลังองค์นี้ ด้านหลังองค์นี้นะครับ ดูนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้พระแท้นะครับ หกชั้นอกตันวัดเกตนะครับ นี่ดูนะครับ ไฟ ถ้าอยู่ในแนวตรงไฟจะทำให้เรามองไม่เห็นพิมพ์ แต่เรามาดูเป็นบางมิตินะครับ มวลสารดีนะครับ วัดเกศไชโยคู่นี้ พระแท้นะครับ แล้วมาดูด้านหลังองค์นี้ อีกองค์หนึ่งนะครับ อันนี้ดูให้ทั่วองค์เลย นี่ อันนี้สวยมาก ผมรักมากเลยนะครับ องค์นี้ วัดเกศไชโยนะครับ แบบนี้นะครับ สมบูรณ์และสวยมากนะครับ หกชั้นอกตันนะครับ นี่ดูกันนะครับ วัดเกศไชโยเนี่ยดูดิคราบแป้งจะเป็น เป็นเหมือนไขขาวไปแห้งกังไปเลยนะครับ อยู่กับในเนื้อพระไปเลยนะครับ ขาวๆเนี่ย สภาพสมบูรณ์นะครับ สวยนะครับ ธรรมชาตินะครับ ผมจ๊อยอ่างทองนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ฝากกดแชร์ด้วยได้ด้วยยิ่งดีนะครับ มาดูวัดเกศไชโยสวยๆกันนะครับ หาชมยากนะครับ สวยๆแบบนี้เดิมๆนะครับ มาให้ทุกท่านได้ชมกัน แล้วมาดูด้านหลังนะครับ มานี่ดูด้านหลังตรงนี้ การที่วางทับถมกันเนี่ยในกุเนี่ย ก็สภาพก็จะแตกต่างกันไปนะครับ อันนี้ด้านหลังตรงนี้นะครับ ก็เขาวางไว้เอาด้านหน้าขึ้นนะครับ บางทีก็ เจอตามขื่อ โบสถ์บ้างอะไรบ้างเงี้ย วิหารบ้าง อันนี้ก็มาดูนะครับ นี่ด้านหลังสวยมากนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ หาชมยากนะครับ สภาพแบบนี้ สวยๆแบบนี้ เก่ามากนะครับ นี่องค์เนี้ยมีล้านห้านะครับ สภาพแบบนี้ล้านห้านะครับ สวยมากนะครับ เดิมนะครับ พระเดิมนะครับ การฝนการขัด นี่ ลบคมลบเหลี่ยมก็มี แบบนี้แพงมากนะครับ พระแท้นะครับ จังหวัดอ่างทองนะครับ เด็กอ่างทองนะครับ ติดตามกัน นี่ดู มาดูองค์นี้บ้าง นี่ หาชมยากนะครับ เดี๋ยวเราปิดไฟแป๊บ เพื่อจะดูได้ดีกว่าเดิม นี่นะครับ วัดเกศไชโยนะครับ หกชั้นอกตันนะครับ สวยๆ
เออ ลองซื้อมาดูดิ
ดูขอบสองฝั่งเนี่ย ขอบกระจกนะครับ จะเหมือนกันนะครับ ฝั่งเนี้ยจะโค้งเหมือนกันนะครับ อยู่ในแนวเดียวกันนะครับ พระวัดเกศไชโยนะครับ หกชั้นอกตันนะครับ <coughs> อันนี้เป็นวัดเกศไชโยนะครับหกชั้นอกตันนะครับ สภาพสวยๆนะครับ สมบูรณ์ไม่แตกไม่หักนะมีองค์นี้บินหน่อยหนึ่ง นี่วัดเกศไชโยนะครับ สวยมากนะครับ นุ่มมากพระองค์นี้ล้านห้านะครับ หายากนะครับพระองค์นี้สวยนะครับ คู่นี้สวยทั้งสององค์เลยแล้วก็แท้นะครับแท้เดิมนะครับ วัดเกศไชโยนะครับ หกชั้นอกตัน นี่ดูนะครับดูความสวยงามกันนะครับความนุ่ม ของเนื้อผงวัดเกศไชโยสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับพรหมรังสีนะครับ ธรรมชาติครับเดิมๆนะครับ สังเกตนะพระจะไม่เหมือนกันทุกองค์เลยนะครับการวางการเก็บที่ต่างกันนะครับนี่ นี่ มองยังไงให้เป็นพระแท้มองยังไงดูพระแท้เก๊นะครับดูกันอย่างนี้เลยนะครับ สวยมากนะครับคู่นี้นะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ได้ชมกันแล้วนะครับผมเอามาให้ชมกันเฉยๆองค์นี้มูลค่าก็ล้านห้านะครับขึ้นนะครับล้านห้าขึ้นไปนะครับ สวยมากนะครับ ไม่หักไม่ซ่อมนะครับไม่มีชำรุดแล้วพระเดิมนะครับดูหลายๆมุมนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมจ๊อยอ่างทองนะครับ พักนี้ก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์นะอ่านหนังสือครับ มาดูองค์นี้กันบ้าง ความสวยงามนะครับของวัดเกศไชโยนะครับหกชั้นอกตันนะครับ เรา จะส่องกล้องให้กล้องตัวดีผมก็ไม่รู้ใครลักไปแล้วมาดูพระกันหลายๆคน ไม่ทันมองกล้องหายไปแล้ว วัดสล่อม อันนี้นะครับชมกันนะครับ นี่มวลสารดีนะครับองค์นี้องค์บินนะครับหกชั้นอกตันนะครับ จะส่องกล้องพันสองร้อยเอ็กก็ไม่ต้องส่องแล้วเดี๋ยวให้ดูกันทีหลังขี้เกียจเปิดกล้องแล้ว แท้แน่นอนนะครับรับประกันนะครับท่านใดอยากมาชมองค์จริงก็เชิญนะครับที่อ่างทองนะครับ อันนี้ก็หนึ่งองค์แรกเอ้ยหนึ่งองค์นะครับ หกชั้นอกตันนะครับ สภาพสวยๆ ชมกันนะครับนี่ มีเม็ดทรงเม็ดทรายนะครับคราบกุเก่านะครับ อยู่นะครับกลางนะครับ อันนี้เป็นพระวัดเกศไชโยนะครับพระบรรจุกุนะครับ นี่อันนี้ขอบซุ้มกระจกฐานล่างนะครับ มีเส้น ดูด้านหลังกันนะครับนี่ ฟองเต้าหู้ขึ้นเลยธรรมชาติเลยนะครับ แต่เป็นคราบไข่คราบอะไรเงี้ยกุบ้างอะไรบ้างเนี่ยเม็ดทรงเม็ดทรายพวกเนี้ย พระองค์นี้ผมเคยทำร่วงนะครับ จากที่สูงเนี่ยใส่ที่ปูนเนี่ยโอ้ย นึกว่าแตกกระจุยแล้วนึกว่าหักครึ่งแล้ว แต่บิ่นนิดเดียวนะครับ พระก็ยังสมบูรณ์อยู่นะครับดูนะครับ เนื้อนุ่มแข็งมีมวลสารอยู่ด้านในสวยงามนะครับ นี่วัดเกศไชโยนะครับดูกันนะครับ มาดูตรงที่บิ่นด้วย ดูเนื้อด้านในนะครับ นี่ร่วงที่สูงใส่ปูนเลยรับไม่ทันเลย จะถ่ายรูปนี่แหละไปโดนพื้นเลย นี่นะครับ วัดเกศไชโยนะครับ แล้วมาดูอีกองค์หนึ่ง มาดูองค์นี้บ้างนี่ความสวยงามนะครับองค์นี้สวยมาก ผมว่าจะไม่ไลฟ์แล้วอดไม่ได้องค์นี้ นี่ครับความนุ่มตานะครับของหกชั้นอกตันองค์นี้นะครับ ดูนะครับมวลสารสวยงามนะครับของวัดเกศไชโยนะครับ หกชั้นอกตันนะครับ สภาพสมบูรณ์นะองค์นี้สมบูรณ์มาก แล้วก็สวยมากๆนะครับ หกชั้นอกตัน ผมว่าจะไม่ไลค์นะอดไม่ได้องค์นี้ สวยจริงนะครับ เห็นไหมครับลำวงแขนเนี่ยเหมือนนักกล้ามนะครับ ใหญ่ล่ำๆนะครับ ดูนะครับ สวย องค์นี้สวยมากครับ พูดตรงๆเลยครับ พระแท้นะครับ แล้วก็ดูง่ายมาก นี่นะครับ เดี๋ยวมืดไฟนิดนึง ไลฟ์กลางคืนเลยวันนี้ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับ ดูนะครับ ความสวยงามนะครับ ของพระวัดเกศไชโยนะครับ กล้องตัวดีก็ หายไปแล้วไม่รู้ใครสอยไป มาดูพระกันแล้วก็เอากล้องผมไปด้วย สวยมากนะครับ พระองค์นี้วัดเกศไชโยหกชั้นอกตันนะครับ นุ่มตามาก พระธรรมชาตินะครับ พระในยุคสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ องค์นี้ การวางที่ต่างกันนะครับ เป็นพระฝักวัด เอ้ย เป็นพระอยู่ในกุนะครับ วัดเกศไชโยองค์นี้ สวยมากนะครับ โอเคนะครับ ก็ชมกันไปนะครับ วันนี้ก็ว่าจะไลฟ์หลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน องค์นี้อีกองค์หนึ่งไม่ไลฟ์แล้ว พักผ่อนดีกว่าดึกแล้ว พรุ่งนี้กลางวันเจอกัน เปิดร้านนะครับพรุ่งนี้ เผื่อมีพี่ๆที่มาหาบ่อยๆ ดูอยู่ ตอนนี้อยู่อ่างทองแล้วนะครับ กลับจากกรุงเทพแล้ว นี่เป็นพระเครื่องหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับ พระปิดตาคุกลักนะครับ โอเคนะครับ ฝากกดติดตามกดแชร์กันด้วยนะครับ ดูย้อนหลังได้นะครับ เดี๋ยวผมเซฟไว้ให้นะครับ สมเด็จวัดเกศไชโยนะครับ พิมพ์หกชั้นอกตันนะครับ สวยๆนะครับ หาชมยากนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ พระลงกุทั้งคู่นะครับ ในพระพุทธพิมพ์นะครับ วัดเกศไชโยนะครับ หกชั้นอกตันนะครับ สวยๆนะครับสวยมากคู่นี้ รวมถึงพ่อแก้ววัดเครือวันด้วยก็สวยเช่นกัน โอเคนะครับแล้วเรา มา พบกันต่อในคลิปหน้านะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับฝันดีนะครับสวัสดีครับ แตงแตงแตงว้าว